สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูแพรวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะคะ ในรายชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ในเมื่อวานนี้นะคะ คุณครูพานักเรียนนะคะ เรียนในหัวข้อภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ แต่เป็นตอนของภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยว่าภาษาอังกฤษนั้นเวลาที่เรานำมาใช้นะคะ เรานำมาใช้กี่แบบคะ อ่าเก่งมากนะคะ เรานำมาใช้อยู่สองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือแบบทับศัพท์นะคะ อันนี้คุณครูทบทวนให้นะคะ แบบแรกก็คือแบบทับศัพท์นะคะ แบบทับศัพท์ก็คือนะคะ เรานำมาใช้แบบไหนนะคะ เราใช้แบบนั้นตรงตัวตามเขาเลยนะคะ แต่เวลาเมื่อนำมาเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ มาเขียนเป็นคำไทยนะคะ เราจะไม่เติมรูปอะไรคะ อ่าไม่เติมรูปวรรณยุกต์เก่งมากนะคะ แต่เวลาอ่านเรามีเสียงวรรณยุกต์ไหมคะ มีเสียงวรรณยุกต์ตามรูปแบบสำเนียงเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ ทีนี้แล้วแบบที่สองล่ะคะ แบบที่สองเรียกว่าศัพท์บัญญัติ ศัพท์บัญญัติก็คือเรากำหนดความหมายของภาษาไทยนะคะ ขึ้นมาใช้แทนเองนะคะ โดย นำคำศัพท์ของเขามาแล้วให้ความหมายเป็นภาษาไทยของเรานะคะ อย่างเช่นพาสปอร์ตนะคะ ก็คือเรานำมานะคะ แต่เรามาให้ความหมายคือ หนังสือเดินทางนะคะ ส่วนมากเราจะคุ้นชินกับคำทับศัพท์มากกว่า เพราะว่าคำทับศัพท์เนี่ยใช้ง่ายเข้าใจง่ายนะคะ ส่วนคำศัพท์บัญญัตินะคะ เราจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราเขียนหนังสือทางการ เขียนเอกสารนะคะ เราจะใช้เป็นศัพท์บัญญัติแทนนะคะ แต่ถ้าเวลาพูดนะคะ เราสามารถใช้ทับศัพท์ได้เลย เพราะจะใช้เวลาในการพูดที่รวดเร็วกว่าที่จะใช้ศัพท์บัญญัตินะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ อยู่ในหัวข้อเดิมอยู่นะคะ ก็คือภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ แต่จะเป็นในรูปแบบของภาษาจีนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย อ่ะมาดูก่อนภาษาจีนนะคะ คนไทยนะคะ นิยมนำเข้ามานะคะ ในรูปแบบของชื่ออาหารนะคะ วัฒนธรรมนะคะ หรือเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ที่ไทยเข้ามา เพราะว่าไทยกับจีนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพี่น้องกันนะคะ มีการค้าขายนะคะ ติดต่อสื่อสารกันนะคะ ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ก็เลยมีการใช้วัฒนธรรมนะคะ ที่เยอะแยะมากมายนะคะ เข้ามาใช้ในไทยนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ก็มีคนจีนนะคะ เข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเช่นกันนะคะ แล้วก็มีประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ที่ไทยนำมาใช้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลกินเจนะคะ เทศกาลตรุษจีนนะคะ ในแต่ละ ปีของไทยนะคะที่จัดขึ้น ทีนี้เรามาดูลักษณะการสังเกตนะคะว่าถ้าเป็นคำภาษาจีนนะคะที่ปรากฏในภาษาไทยจะมีลักษณะเป็นรูปแบบไหนนะคะ มาดูรูปแบบแรกเลยนะคะ ภาษาจีนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นภาษาที่คล้ายคลึงกับภาษาไทยมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคำโดดเหมือนกันนะคะ มีการใช้เสียงวรรณยุกต์เหมือนกันด้วยนะคะ ส่วนแล้วก็จะเป็นคำที่มีพยางค์เดียวเหมือนกับภาษาไทยเลยนะคะ เรื่องที่สองนะคะ จะใช้เสียงวรรณยุกต์นะคะ บอกความหมายที่แตกต่างกัน ภาษาไทยนะคะ ตัวสะกดเหมือนกัน พยัญชนะต้นเหมือนกัน ถ้าวรรณยุกต์แตกต่างกัน ความหมายก็เปลี่ยนไปด้วย ภาษาจีนก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวสะกดเหมือนกัน พยัญชนะเหมือนกัน แต่เมื่อใส่วรรณยุกต์ที่แตกต่างกัน ความหมายก็แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ หรือในรูปแบบที่สามนะคะ เรานะคะจะใช้การยืมคำภาษาจีนมาใช้ในภาษาไทยนั้นนะคะ เราจะเอามาใช้ในกรณีที่เป็นภาษาพูดนะคะ จะไม่ใช้เป็นภาษาเขียน เพราะว่าภาษาจีนถ้าเป็นภาษาเขียนนะคะ จะหนึ่งตัวอักษรจะเป็นหนึ่งความหมายได้เลย แต่ภาษาไทยไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็เลยนิยมนำมาใช้ในรูปแบบของการพูดนะคะ แบบที่สี่นะคะ มีลักษณะคล้ายกับของไทยอีกแล้วนะคะ ก็คือการสะกดคำภาษาจีนนะคะ ในภาษาไทยนะคะ ยังใช้ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราในภาษาไทยทั้งแปดมาตราเลย ก็คือแม่กล แม่กบ แม่เกย แม่เกิล แม่กง แม่กลมนะคะ และแม่กลนะคะ ก็คือแปดมาตราเหมือนกัน ทีนี้วันนี้นะคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ อยู่สามตัวอย่างที่เรานำภาษาจีนมาใช้ว่าใช้ในรูปแบบไหนบ้างนะคะ มาดูรูปแบบแรกเลย ตัวอย่างนะคะ เรานำมาในรูปแบบของอาหารนะคะ อาหารก็คืออันแรกก็คือก๋วยเตี๋ยว เวลานักเรียนอ่านนักเรียนออกเสียงว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วย กวย ก๋วย กล้วย ก๋วย ก๋วย ลงที่ไม้จัตวาเตียว เตี๋ยว เตี้ยว เตี้ยว เตี๋ยว ก็คือลงไม้จัตวาเหมือนกัน ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต่อมารูปที่สองนะคะ รูปที่สองฟังขวามือถัดมานะคะ นักเรียนบางคนอาจจะรู้จัก นักเรียนบางคนอาจจะไม่รู้จัก อันนี้เขาเรียกว่าจับฉ่าย จับฉ่ายก็คือการนำผักหลายๆชนิดนะคะ มาต้มนะคะ ใส่กับหมูนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาตินะคะ ต่อมาอันนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเลย แต่แตกต่างกันที่วัสดุก็คือเส้นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บนะคะ ก็จะมีเอ่อเครื่องในการตกแต่งหน้าก็จะเป็นเครื่องในของสัตว์นะคะ เป็นหมูของหมูนะคะ มีไข่นะคะ มีเลือด มีเนื้อนะคะ ที่ นำมาตกแต่งหน้านะคะ ต่อมานะคะ อันนี้คือเต้าถึง เต้าถึงก็คือการนำน้ำลำไยมาต้มนะคะ แล้วก็ใส่ ลูกจากนะคะ เอ่อ เครื่องปรุงต่างๆ ไม่ขอโทษค่ะ แล้วก็ เม็ดต่างๆนะคะที่ ใส่แล้วนะคะทำให้หน้าตาดูดีขึ้นใส่ลงไป ต่อมาเป็นแปะซะนะคะ แปะซะนะคะ ต่อมาเป็นเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย แต่ใส่ซอสมะเขือเทศสีแดงๆลงไปแค่นั้นเอง อันนี้คือตัวอย่างของการนำภาษาจีนมาใช้ในรูปแบบของอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ จับฉ่าย ก๋วยจั๊บ เต้าทึง แปะซะนะคะ แล้วก็เย็นตาโฟนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการนำมาใช้ในรูปของเป็นของใช้บ้าง รูปที่หนึ่งนักเรียนคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมคะ อ่านะคะ เราจะใช้ในรูปแบบของการ ทอดไข่เจียวนะคะ อันนี้เราเรียกว่า ตะหลิว นะคะ อันนี้เราเรียกว่าตะหลิว ส่วนทัพพีจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ นักเรียนต้องใช้ให้ถูกต้องนะ อันที่สองนะคะก็คือตึก นะคะ อันที่สามเก้าอี้ อันที่สี่เก๋ง เก๋งในที่นี้หมายถึงรถเก๋งนะคะ ต่อมาห่วงซุย ห่วงซุยก็คือเป็นที่ฝังศพของคนจีนนะคะ แต่ถ้าเป็นห่วงจุ้ยก็คือการดูเอ่อลักษณะของการสร้างบ้านนะคะ การดูตำราในการ เอ่อวางหรือการ สร้างสิ่งก่อสร้างนะคะ ที่แตกต่างกันนะ ห่วงซุยกับห่วงจุ้ยนะคะ นักเรียนต้องใช้ให้ถูกนะ อันนี้ก็คือลักษณะของของใช้นะคะ ต่อมามีอีกหนึ่งอย่างที่มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ก็คือการค้านะคะอ่านักเรียนเห็นรูปผู้หญิงรูปแรกไหมคะกำลังโชว์อะไรคะ โชว์นิ้วโป้งนะคะ หมายถึงเยี่ยมเลยนะคะ แต่ภาษาจีนจะเรียกว่าเจ๋งอ่านักเรียนคุ้นเคยมากเลยคำนี้ อุ๊ย เธอเจ๋งจังเลย หมายถึงว่าเธอเยี่ยมมากนะคะ เธอสุดยอดมาก ต่อมา หุ้น หุ้นหมายถึงการลงทุนเงินนะคะ ในการ สร้างบริษัทบริษัทหนึ่งขึ้นมาจากหลายๆคนนะคะนำเงินมาลงทุนร่วมกันนะคะ เขาเรียกว่าหุ้นจน เกิดเป็นบริษัทหนึ่งบริษัทขึ้นมานะคะ ต่อมาคำว่าบ๊วย บ๊วยหมายถึงอะไรลำดับสุดท้ายนะคะ บ๊วยหมายถึงลำดับสุดท้าย หนูสังเกตเด็กที่อยู่ข้างหลังผมสีเขียวไหมคะ อ่า นี่เขาวิ่งกระสอบกันวิ่งที่ได้ที่เท่าไหร่คะ มาลำดับสุดท้ายเพื่อนเลยนะคะ ก็คือลำดับที่บ๊วยนั่นเองก็คือที่สุดท้ายหรือที่โหลที่นักเรียนชอบพูดกันนะคะ ต่อมาก็คือคำว่าห้างนะคะ ห้างนี้ก็เป็นคำศัพท์มาจากภาษาจีนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของคำภาษาจีนที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ มีสองใบงานนะคะ ก็คือในเรื่องของคำศัพท์ภาษาจีนของวันนี้นะคะ แล้วก็คำใบงานคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ในส่วนของชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ หรือไปเปิดดูได้นะคะ ในระบบ เค เอส ที Hub นะคะ คุณครูได้นำไปลงไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ว่าคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ